ไปเที่ยวกันไหม
มันจะเกิดอะไรขึ้น
จะไปก็รีบไป
เมื่อเสือกับสิงห์มาเจอกัน
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ฮ่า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 พี่จะพาไปกินตับตับ อ้าย อากาศมันร้อนวันนี้ เลยไม่ได้ออกไปไหน พักผ่อนสักหน่อย เปิดอีแก่เย็นๆพอมีแหงมีแหง กินอีซางไปเรื่อยๆกับอีเสือเนาะ เบาๆซิวๆฮ่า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  เที่ยวกันไหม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  โย่โย่ สุขสันต์วันสงกรานต์จ้า
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า เพื่อนบ้าแล้ว
เที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกันไหม เดี๋ยวพี่พาไป
ตับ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 
ไปเที่ยว
โยยาวไปยาวไป
จากเป็นคนที่เคยเชยชา หาคืนการวันและเวลา ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ เจ็บนานๆจะได้รักใคร เจ็บมาจากไปฉันเคยเบื่อ ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป
อยู่คนเดียวมันก็มันดีนะ
เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าไกลเจอเธอ
อยู่สองคนมันยิ่งแซ่บดีเนาะ
คบแก่เซ็งใจทุกคนก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้เจอเธอทำไมถึง now
โย่ โย่ โย่
ช่วยได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันดู รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so goodbye Hate ที่ไรไม่อยากจะน้ำตาออกมา
อากาศมันร้อน ได้สังสรรค์อยู่บ้านผู้เดียว มาเด้อผู้สาวผู้ใดเสมาตากแอร์นำกัน
สิ่งที่ฉันกลัว มาใจที่เป็นอยู่ ทุกสิ่งซ้ำๆเมื่อดูสวยมองมากมัว โอ้ เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าได้ใกล้เจอเธอดู การลองคบแป๊บเดียวใจทุกคนก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้เจอเธอทำไมถึง now ช่วยได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันดู รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so goodbye Hate ที่ไรไม่อยากจะน้ำตาออกมา
โชโช โช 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 ชิวซิว
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้เจอเธอทำไมถึง now ช่วยได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันดู รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so goodbye Hate ที่ไรไม่อยากจะน้ำตาออกมา
มานะเจ้าผู้สาวผู้ใดอยากมากินตับมากินอีสานนำกัน <laughs> สำนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวต่อใหม่ เนาะ